ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับกบสุพจน์และทีมฟ้อนใส่แคนม่วนGroupขอชี้แจงแบบเดือดๆเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าอย่างล่าสุดนะฮะโดนแอบอ้างลิขสิทธิ์สำหรับผลงานเพลงเป็นกูเขาบ่มักลั่นแบบแรงๆเลยว่าฟ้องมาเจอฟ้องกลับให้มันรู้กันไปว่าใครกันแน่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เรื่องราวเป็นแบบไหนปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระพี่น้องครับหนุ่มจิระเริ่มต้นกับประโยคนี้เลยบอกว่าเฮ็ดบ่ถือทำไม่ถูกนะฮะพี่น้องเอ๋ยหนุ่มจิระบอกเลยว่าอันนี้ก็คือโมโหแทนและก็ศูนย์แทนอีหลีนะครับแต่ว่าเรื่องราวนี่เริ่มต้นมาจากไอ้กบสุพจน์และกระทั่งฟ้อนใส่แคนม่วนGroupเพิ่นว่าจังสั่นนะฮะพี่น้องครับยูบ่ยูโดนแอบอ้างลิขสิทธิ์ผลงานเพลงเป็นกูเขาบ่มักต้นฉบับนี่เฮาหูอยู่แล้วหนุ่มจิระก็เคยบอกถึงผลงานเพลงนี้และเชื่อผลงานเพลงนี้บอกตรงๆจากใจพี่น้องครับเพราะว่าอย่างเป็นผลงานเพลงที่ข่อยมักและก็ถือใจเห็นถึงความทุ่มเทเห็นถึงการทำงานของทีมงานบ่ว่าสิเป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังรวมถึงกบสุพจน์พี่น้องครับผมสำหรับผลงานเพลงเป็นกูเขาบ่มักอยู่บ่อยู่โดนแอบอ้างลิขสิทธิ์พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบ่ถือเฮ็ดแบบนี้บ่ถือพี่น้องครับหนุ่มจิระบอกแบบนี้เลยกันแล้วกันนะครับมาสิวอสู่ฟังแบบละเอียดพี่น้องครับผมแต่ว่าอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นเข้ามาเนาะติดตามช่องจิระเล่นด้วยกันแล้วกันนะฮะเริ่มต้นมาจากฟ้อนใส่แคนม่วนGroupก่อนนะฮะเพื่อนบอกว่าจังสี่ พวกเราทำเพลงหนึ่งเพลงพวกเราใช้ใจทำกันทุกเพลงนะครับ ใครก็ตามที่นำเพลงพวกเราไปใช้ในสื่อใดๆก็ตามพวกเราฟ้อนใส่แคนพวกเราฟ้อนสตูดิโอยินดีมากๆเลยนะครับแต่อย่าเอาเปรียบพวกเราด้วยการฟ้องลิขสิทธิ์เราเลยครับ พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดแบบนี้พวกผมเสียใจนะครับหากคุณคนที่แจ้งลิขสิทธิ์ของเราติดตามเราอยู่ขอนะครับพวกเราทำเพลงด้วยใจจริงๆครับ เป็นเมืองต้นฉบับเพิ่นคือกาฟ้องลิขสิทธิ์ไอ้คนที่ฟ้องคือกาฟ้องลิขสิทธิ์เสียงร้องก็เป็นเสียงร้องของกบสุพจน์นาก็เป็นนาของกบสุพจน์พี่น้องครับผมคือกาเฮ็ดแบบนี้อันนี้ลุงจิระก็มีคำถามคือกันพี่น้องครับผมแล้วกันนี่ มีคนเอามุเจ้าลองเมืองภาพตามพี่น้องครับนี่ ใส่ภาพใส่เนื้อหานี่ที่แบบโอ้โห ชัดเจนเลยบอกว่าเจ้าของเนื้อหาคือใครอ่านชื่อด้วยนะอ่านชื่อมึงคือกล้าไม่อยากอายตีไม่ละอายใจเหรอ บัดที่นี่พี่น้องครับผมไปต่อทั้งฝากฟังศิลปินแน่กบสุพจน์นะฮะเอาอย่าว่านั่นว่านี่ว่าโน่นพี่น้องครับก่อนสอดกบสุพจน์นะฮะศิลปินพวกเพิ่นกับผ้ากันแช่คือกันเนาะเพราะว่าสิเป็นนี่นกพิรุ่นนี่ก็แช่คือกันพี่น้องครับนกพิรุ่นกับเว้าคือกัน รวมถึงคเชนกับแช่ สัญญาหลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมซอยกันบอกต่อแต่ว่าเจ้าของผลงานเพลงต้นฉบับเองอดบ่ได้พี่น้องครับต้องออกมาบอกเลยนะฮะกบเคโรสุพจน์บอกว่า ผมเป็นเจ้าของเพลงเป็นกูเขาบ่มักแต่โดนกระทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยว่าน่าฮักอีหลีพี่น้องครับผมโดนฟ้องลิขสิทธิ์ปิดกัน พี่ๆสื่อช่วยด้วยครับช่วยกันแชร์ขอความยุติธรรมกับพวกผมด้วยนะครับอันนี้เพิ่นบอกอีกหนึ่งก่อนและอีกหนึ่งก่อนพี่น้องครับผมไอ้กบสุพจน์บอกว่าฟ้องมาฟ้องกลับครับเตรียมตัวไว้เจ้าของช่องที่ฟ้องพวกผมเพราะผมคือเจ้าของลิขสิทธิ์เอาเพลงผมไปทำมาหากินไม่ว่าแต่ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย คอยกับมีโอกาสได้ไปแสดงความคิดเห็นพี่น้องครับผมบอกเลยว่า แรงมากพี่โคตรเอี้ยเลยคอยไปแสดงความเห็นพี่น้องครับผม หลายผู้หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นในทิศทางเดียวกันพี่น้องครับผมมันใจลายมันเห็นว่าดีเห็นว่าคืออันนี้ก็อีหลีพี่น้องครับบอกตรงๆจากใจว่าไม่ถูกต้องคือกล้าเฮ็ด ทำไมกล้าทำ อันนี้เขาว่าจากใจเลยพี่น้องครับเขาว่าได้มีส่วนไหนส่วนเสียอย่างกับฟ้อนใส่แคนหรือว่ากบสุพจน์หรือว่าคนอื่นๆศิลปินอื่นๆในทีมงานฟ้อนใส่แคนพี่น้องครับแต่ว่า มันบ่ควร กว่าจะมาเป็นหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงมันสมองความคิด เงินลงทุนและเสียงร้องความสามารถของศิลปินมันหลายอย่างกล้าชุบมือเปิบจังใดอันนี้ฝากกันแล้วกันฝากเลยขออนุญาตเว้าแทนเพิ่นเพิ่นอาจสิว่าเป็นแค่ข้อความแต่คอยเว้าเป็นพันเสียงว่า คือกล้า คือมันนามั่นใจคักแท้ โอ้ย เอาซ้ำนั่นแหละพี่น้องครับผม เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดแต่ว่าข่อยเห็นด้วยกับไอ้กบว่าฟ้องมาฟ้องกลับฟ้องมาฟ้องกลับฟ้องมันขึ้นเลย ให้มันจื้อกันนะฮะอันนี้ซูนแท่งพี่น้องครับผมเอาขออนุญาตใส่อารมณ์ในจังหน่อยแต่ว่ากัน ว่าไปก็คือแบบนั้นแหละพี่น้องครับผมเอาทั้งหมดนี้คือจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระพี่น้องครับผมฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะจิระเล่นจิระเล่ามาสิวอซูฟังสวัสดีครับ